โยโยโยสวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝาก วี ไอ พี KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์นะครับบอลลีกกลับมาฟาดแข่งกันคลิปแรกสามคู่จากสามลีกไปที่เวลาตีสองสี่สิบห้าลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับโอแซอันดับสิบเอ็ดจะเปิดบ้านเจอแซงเอเตียนอันดับสิบหกโอแซยี่สิบสองแต้มจากการชนะหกเสมอสี่แพ้แปดเกมล่าสุดบุกไปแพ้อองเช่มาศูนย์ต่อสองนะครับกาเบรียลโอโชติดโทษแบนครับแกนหลักก็เกตองเปรินอาเมดตาโอเร่กองหน้าเป็นลาซินซินายโยโก้นะครับเจอกับแซงเอเตียนสิบเจ็ดแต้มจากการชนะห้าเสมอสองแพ้สิบเอ็ดเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอน้องมา หนึ่งหนึ่ง นะครับมียูริโก้ดาวิทัชวิลลี่นะครับตัวรุกชาวจอร์เจียครับลุยส์โมตันกองหน้าเป็นลูคัสสเตสเซนครับ นัดแรกเจอกันแซงเอเตียนเปิดบ้านชนะ สามหนึ่ง ก่อนเกมโอแซเป็นต่อนะครับแม้แต่ว่าโอแซฟอร์มไม่ดีครับไม่ชนะในลีกมาหกเกมติดแม้ว่าแซงเอเตียนก็แย่แต่ว่าเกมแบบนี้น่าเสมอมีสูงมากนะครับซื้อสองมุมวัดใจแซงเอเตียนจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับขยับไปที่เวลาตีสามตรงนะครับไปดูลาลิกาสเปนลาสปามาสอันดับสิบสี่จะเปิดบ้านเจอโอซาซูน่าอันดับสิบลาสปามาสยี่สิบสองแต้มจากการชนะหกเสมอสี่แพ้สิบเกมล่าสุดบุกไปแพ้เรอัลมาดริดมาหนึ่งต่อสี่นะครับตัวหลักก็อาเบโตโบเรโนคิรานโรดิเกสคู่หน้าเป็นซันโดลามิเลสกับฟาบิโอซินวานะครับเจอกับโอซาซูน่ายี่สิบหกแต้มจากการชนะหกเสมอแปดแพ้หกเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอราโยบายากาโนมา หนึ่งหนึ่ง นะครับมอนคายาล่าคุมตรงกลางแนวรุกมีไอมาโอรอสรูเบนกาเซียนะครับกองหน้าอันเต้บูดีเมียหัวหอกชาวโครแอตนัดแรกโอซาเปิดบ้านชนะมา สองหนึ่ง ก่อนเกมเขาก็มองลาสปามัสเป็นต่อเล็กน้อยคล้ายๆกับคู่ที่แล้วนะครับพี่เจนมองว่าเกรดบอลนี่ไม่ได้ต่างเลยครับโอซานี่ คือฟอร์มไม่ดีเหมือนกันแต่ว่าหน้าเสมอมีสูงครับวัดสองมุมเชียร์โอซาซูน่าจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับ ปิดท้ายเวลาตีสามอีกคู่หนึ่งในเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดรองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอฮาวอันดับยี่สิบเอ็ดเชฟยูห้าสิบห้าแต้มจากการชนะเจ็ดเสมอหกแพ้ไปสี่นะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะนอริชมา สองศูนย์ ครับแกนหลักชุดนี้ก็คัลลัมโอฮากุสตาโวฮาร์เบอร์แฮร์ริสันเบอร์โรนัดที่แล้วยิงสองลูกนะครับบีริฮันดิวสเตอร์ยืนกองหน้าในขณะที่ฮาวยี่สิบหกแต้มจากการชนะหกเสมอแปดแพ้สิบสามเกมล่าสุดคืนฟอร์มบุกชนะมิววอลมา หนึ่งศูนย์ นะครับมีซีเฟนอัลซาเต้มิดฟิลด์โคลัมเบียนะครับที่เหลืออาบูกามาร่ากองหน้าเป็นเจ้าเปโดรครับนัดแรกเจอกันเนี่ยเชฟยูบุกชนะ สองศูนย์ ก่อนเกมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเป็นต่อแน่นะครับเชฟยูเนี่ยตามหลังจากฝูงลีดแต้มเดียวนะครับถ้าชนะเกมนี้ขึ้นจ่าฝูงเลยครับเป้าหมายของดาบคู่คือการเลื่อนชั้นอัตโนมัติดูแล้วเฮาต้านไม่อยู่แน่ครับวัดใจเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านเบียดได้อย่างน้อยหนึ่งประตูครับสรุปสามคู่นะครับชอบที่แซงเอเตียนโอซาซูน่าและเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย